สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ สวัสดีตอนบ่ายๆเนาะค่ะ มาค่ะ ใครหิวก็แวะมานะคะ ทุกคน ลังเฮ็ดอัน ตรงหลังคาเนาะค่ะพี่น้องตรงหลังคาที่นั่งเนาะค่ะตรงแคร่ ตรงแคร่นั่งเล่นค่ะพี่น้องเพิ่นกับมุงหลังคาใหม่ ยายอ่อนก็ทั้งแงนมึงเลื่อยกินเป็นอร่อยอร่อยนะคะ ทุกคน หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาว่าไม่มีอะไรจะกินนะคะ ไม่มีอะไรจะทำ ต้มมาม่าบาซานต้มนะคะ ใส่หมูนะคะ หมูกระดูกหมูต้ม เปื่อยๆนะคะ พี่น้องคะสุดยอดของความอร่อยนะคะ ใครยังไม่กินก็มากินกับยายอ่อนพี่น้อง ต้มมาม่าฮ้อนๆเนาะค่ะ ใส่กระดูกหมูนะคะ กระดูกหมูสับหรือว่ากระดูกหมูต้มนะคะ ต้มเปื่อยแล้วนะคะ ยายอ่อนก็เลยค่ะ บ๊ายบายทุกคนนะคะ ไปแล้วค่ะ แซ่บ ได้เวลาแล้วค่ะ ไปจ้าไปนะคะ ซดเข้าไปนะคะ สุดยอดของความอร่อย สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ มาม่าค่ะ สุดยอดของความอร่อยค่ะ เพื่อนๆค่ะ ส่วนมากปกติแล้วยายอ่อนจะไม่ค่อยทานมาม่านะคะ แต่วันนี้รู้สึกว่าหิวค่ะ ดูกันไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีท่านผู้รับชมมาม่าค่ะ สุดยอดของความอร่อยค่ะ เพื่อนๆค่ะ ส่วนมากปกติแล้วยายอ่อนจะไม่ค่อยทานมาม่านะคะ แต่วันนี้รู้สึกว่าหิวค่ะพี่น้อง ต้มมาม่าฮ้อนๆเนาะค่ะ ใส่กระดูกหมูนะคะ กระดูกหมูสับ หรือว่ากระดูกหมูต้มนะคะ ต้มเปื่อยแล้วนะคะ ยายอ่อนก็เลยดูกันไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีท่านผู้รับชม กินกับยายอ่อน สดร้อนๆอร่อยที่สุดเลยค่ะ เที่ยงค่ะ เป็นช่วงบ่ายค่ะ ยายอ่อนสงสัยหิวค่ะพี่น้องค่ะ มาเลยนะคะ ต้มมาม่า วาซานค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะ ไปจ้าไปนะคะ ซดเข้าไปนะคะ สุดยอดของความอร่อย สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ อร่อยอร่อยเลยนะคะ วันนี้รู้สึกว่าหิวค่ะ หิวอยากกินต้มมาม่าร้อนๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ยายอ่อนก็เลยดูกันไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีท่านผู้รับชม แล้วก็สีกช่องมาม่าลงไปพี่น้องคะค่ะ เนื้อหมูต้มเปื่อยนะคะ สุดยอดใส่กับมาม่าสุดยอดของความอร่อยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้มาค่ะ มากินด้วยกันนะคะ สุดยอดของอาหาร แห้งค่ะ เป็น ค่ะ บ๊ายบายทุกคนนะคะ ไปแล้วค่ะ แซ่บ ความอร่อยสุดยอดของความหิวพี่น้องจ้านะคะ เป็นอาการของคนอยากกินฮ้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ อยากสดร้อนๆนะคะพี่น้องก็ บ๊ายบายทุกคนนะคะ ไปแล้วค่ะ แซ่บ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ สวัสดีตอนบ่ายๆเนาะค่ะ มาค่ะ ใครหิวก็แวะมานะคะทุกคน อร่อยอร่อยนะคะทุกคน หิวเมื่อไหร่ก็แวะมามากินกับยายหวัน สดร้อนร้อนอร่อยที่สุดเลยค่ะ ร้อนร้อน ชุ่มคอที่สุดเลยค่ะ มาค่ะ มากินกับยายอ่อนนะคะ สุดยอดเลยค่ะ ช่วงบ่ายๆนะคะ ไม่ใช่กับข้าวตันพี่น้องค่ะ อาหารแห้งเนาะค่ะ อาหารแห้งนะคะ ก็คือต้มมาม่าเรานี่เองค่ะเพื่อนๆ สดน้ำอร่อยอร่อยเลยค่ะ อร่อยอร่อยนะคะทุกคน หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาวัสก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะพี่น้องคะ แล้วก็ อย่าลืมชมคลิปให้จบนะคะ ค่ะ อร่อยสุดๆ ขาดอย่างเดียวคือขาดผักค่ะพี่น้อง คุณสามีกับกุลี่กุจอทั้งหลังพี่น้องคะ มุงหลังคาเสร็จแล้วก็ทำอร่อยอร่อยนะคะทุกคน หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาวัสปีพี่น้องทำเปลเนาะค่ะไว้นอนเล่น ใต้ร่มไม้นี่แหละค่ะพี่น้องใต้ร่มไม้ของเรา ใต้ร่มมะม่วงหน้าบ้านเนาะค่ะพี่น้องคะ ร่มไม้อร่อยอร่อยเลยนะคะ วันนี้รู้สึกว่าหิวค่ะ หิวอยากกินต้มมาม่าร้อนๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ยายอ่อนก็เลยสวัสดีผู้สนับสนุนรายการนะคะ ไปแล้วค่ะ อิ่มแล้วนะคะ สวัสดีผู้สนับสนุนรายการนะคะ ไปแล้วค่ะ อิ่มแล้วนะคะค่ะ อร่อยสุดๆ ขาดอย่างเดียวคือขาดผักค่ะพี่น้อง คุณสามีกับกุลี่กุจอทั้งหลังพี่น้องค่ะ มุงหลังคาเสร็จแล้วก็ทำอร่อยอร่อยเลยนะคะ วันนี้รู้สึกว่าหิวค่ะ หิวอยากกินต้มมาม่าร้อนๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ยายอ่อนก็เลยใครยังไม่ได้ทานก็รีบมาเลยนะคะ ใครหิวก็แวะมาค่ะ กินอย่างอร่อยอร่อย มีวิตามินมากมายนะคะ มาม่าค่ะ สุดยอดของความอร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ ส่วนมากปกติแล้วยายอ่อนจะไม่ค่อยทานมาม่านะคะ แต่วันนี้รู้สึกว่าหิวค่ะ ยายอ่อน ได้อาหารญี่ปุ่นค่ะพี่น้องค่ะ นี่คือต้มมาม่าค่ะ สดเลยสดเลยเนี่ย โอ้ยสุดยอดอร่อยก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะพี่น้องคะ แล้วก็ อย่าลืมชมคลิปให้จบนะคะ แล้วก็สีกช่องมาม่าลงไปพี่น้องคะกับข้าวเสริมก็ได้หรือว่ากินเล่นกินอะไรก็ได้นะคะ เพื่อนๆอร่อยอร่อยเลยค่ะ มาค่ะไม่ได้ทำยุ่งยากนะคะ แค่ต้มน้ำให้เดือดน้ำเนาะค่ะเศษฝุ่นก็อาจจะมีบ้างนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ แต่ก็ยังคงความอร่อยของมาม่าค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ หิวมากมายเลยค่ะมาค่ะมากินด้วยกันนะคะ ใต้ร่มมะม่วงหน้าบ้านยายอ่อนค่ะ สุดยอดของความอร่อยสุดยอดของความหิวพี่น้องจ้านะคะ เป็นอาการของคนอยากกินฮ้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ อยากสดร้อนๆนะคะพี่น้องก็อ่อนว่าพี่น้องสุดยอดสุดยอดพะนะว่า นะคะสุดยอดเลย สดเข้าไปเลยค่ะเนื้อเปื่อยนะคะ เนื้อต้มเปื่อยแล้วกินกับยายอ่อน สดร้อนๆอร่อยที่สุดเลยค่ะ ดูกันไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านสวัสดีท่านผู้รับชมเอามาใส่ในต้มมาม่าค่ะเพื่อนๆค่ะ ไอ้คุณสามีก็เอามาใส่ในต้มมาม่าค่ะเพื่อนๆค่ะ ไอ้คุณสามีกำลังเฮ็ดอัน ตรงหลังคาเนาะค่ะพี่น้องตรงหลังคาที่นั่งเนาะค่ะตรงแคร่ ตรงแคร่นั่งเล่นค่ะพี่น้องเพิ่นก็มุงหลังคาใหม่ ยายอ่อนก็ทั้งแงนมึงเลื่อยกินเป็นค่ะ อร่อยสุดๆขาดอย่างเดียวคือขาดผักค่ะพี่น้อง คุณสามีกับกุลี่กุจอทั้งหลังพี่น้องค่ะ มุงหลังคาเสร็จแล้วก็ทำรังเฮ็ดอัน ตรงหลังคาเนาะค่ะพี่น้องตรงหลังคาที่นั่งเนาะค่ะตรงแคร่ ตรงแคร่นั่งเล่นค่ะพี่น้องเพิ่นก็มุงหลังคาใหม่ ยายอ่อนก็ทั้งแงนมึงเลื่อยกินเป็นยายอ่อนว่าพี่น้องสุดยอดสุดยอดพะนะว่า นะคะสุดยอดเลย สดเข้าไปเลยค่ะเนื้อเปื่อยนะคะ เนื้อต้มเปื่อยแล้ว ใครยังไม่ได้ทานก็รีบมาเลยนะคะใครหิวก็แวะมาค่ะ กินอย่างอร่อยอร่อย มีวิตามินมากมายนะคะค่ะ บ๊ายบายทุกคนนะคะไปแล้วค่ะ แซ่บ เอามาใส่ในต้มมาม่าค่ะเพื่อนๆค่ะ ไอ้คุณสามีกันค่ะ อร่อยสุดๆขาดอย่างเดียวคือขาดผักค่ะพี่น้อง คุณสามีกับกุลี่กุจอทั้งหลังพี่น้องค่ะ มุงหลังคาเสร็จแล้วก็ทำสวัสดีผู้สนับสนุนรายการนะคะ ไปแล้วค่ะอิ่มแล้วนะคะ ได้เวลาแล้วค่ะ ไปจ้าไปนะคะ ซดเข้าไปนะคะ สุดยอดของความอร่อยสวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะค่ะ เนื้อหมูต้มเปื่อยนะคะ สุดยอดใส่กับมาม่าสุดยอดของความอร่อยนะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบายทุกคนนะคะไปแล้วค่ะ แซ่บ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ สวัสดีตอนบ่ายๆเนาะค่ะ มาค่ะ ใครหิวก็แวะมานะคะทุกคน ยายอ่อนได้อาหารญี่ปุ่นค่ะพี่น้องค่ะ นี่คือต้มมาม่าค่ะ สดเลยสดเลยเนี่ย โอ้ยสุดยอดอร่อยน้ำเนาะค่ะ เศษฝุ่นก็อาจจะมีบ้างนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ แต่ก็ยังคงความอร่อยของมาม่าค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ร้อนๆ ชุ่มคอที่สุดเลยค่ะ มาค่ะ มากินกับยายอ่อนนะคะ สุดยอดเลยค่ะ ช่วงบ่ายๆนะคะ ไม่ใช่กับข้าวอร่อยอร่อยนะคะทุกคน หิวเมื่อไหร่ก็แวะมากับข้าวเสริมก็ได้ หรือว่ากินเล่นกินอะไรก็ได้นะคะ เพื่อนๆอร่อยอร่อยเลยค่ะ มาค่ะ ไม่ได้ทำยุ่งยากนะคะ แค่ต้มน้ำให้เดือดน้ำเนาะค่ะ เศษฝุ่นก็อาจจะมีบ้างนะคะ เพื่อนๆค่ะนะคะ แต่ก็ยังคงความอร่อยของมาม่าค่ะ อร่อยมากๆ